ครับสวัสดีครับ สวัสดีแอดมินและสมาชิกทั้งหลายนะครับ ผมช่างพรนาถ่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาโพสต์ส่งงานของ คุณประนุษนะครับ เกียรติอินนะครับ สั่งบังตอมานะครับ2เล่มนะครับ เป็นเด็กแหนบรถ10 ล้อนะครับ ตีเป็นงานร้อนนะครับ ด้ามจับจะเป็นไม้พะยูงนะครับหมุดทองเหลือง2จุดนะครับโมเสส1จุดนะครับ ด้ามก็เป็นไม้พะยูงดำนะครับ นอม่อนลายให้ตามสูตรนะครับไล่เกณฑ์เหล็กให้แล้วนะครับแล้วก็ อบชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ เปิดคมให้เรียบร้อยนะครับ คมก็ตรงนะครับ จะเปิดคมปานกลางนะครับไม่หวานมากนะครับเพราะว่าจะเป็นมีดใช้งานหนักนะครับสเปคก็อยู่ที่ใบก็อยู่ที่ 7.5 นิ้วนะครับ ด้ามจับก็ 5.4 นิ้วนะครับ ส่วนสันก็ประมาณ 5 มิลนะครับเท่ากันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้จะออก ดำแดงหน่อยนะครับมีแทรกแดงนิดๆนะครับลายไฟนะครับ สันก็ 5 มิลนะครับ ใบก็ประมาณ 3.5 นิ้วนะครับด้ามก็ 5.4 นะครับน้ำหนักก็8 ขีดนะครับ จะเลยไปทาง9 ขีดนะครับมาดูความคมกันนะครับ เปิดคม ก็ถือว่าหวานใช้ได้นะครับ แต่ไม่หวานมากนะครับเพราะว่ามัน เอาไปลุยงานหนักนะครับตัวนี้ครับ นะครับ หั่นซอยก็คมนะครับใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณ ทางคุณประนุษมาด้วยนะครับเอารู้สึกว่าเอาไปหลายเล่มแล้วนะครับรุ่นกิโลกว่าๆก็มีนะครับบังตอครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมานะครับ ไม่งั้นก็โทรมาได้นะครับสอบถามราคาได้นะครับ มันก็มีหลายงานนะครับงานหยาบงานละเอียด นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับครับขอบคุณครับ